จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือ และก็เป็นจังหวัดที่อยู่ตะวันตกสุดของไทยเลยทีเดียวนะครับ สะพานไม้ไผ่ขัวกู้โซ่ หรือสะพานบุญสะพานกุศลที่อำเภอปาย ขับรถจากแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ไปที่สำนักสงฆ์ห้วยคายคีรี อำเภอปายระยะทาง หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรนะครับ ไปย่ำแดนทุ่งนาเขียวขจีบนสะพานบุญ แล้วก็ไปทำบุญที่วัดแพมบกแล้วก็ที่สำนักสงฆ์ห้วยคายคีรี อำเภอปาย ไปดูบรรยากาศทุ่งนาที่เขียวขจี ที่สำนักสงฆ์ห้วยคายคีรี เป็นสะพานไม้ไผ่สะพานบุญที่เชื่อมติดต่อกันระหว่างวัดแพมบก หมู่บ้านแพมบก ไปสำนักสงฆ์ห้วยคายคีรี เป็นสะพานไม้ไผ่ยาว แปดร้อยสิบห้า เมตร กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านให้พระสงฆ์ได้เดินบิณฑบาตในตอนเช้าอย่างสะดวกสบายไม่ต้องลัดเลาะป่าเขา แล้วก็ฝ่าฝูงดงช้างในยามเช้านะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอปายครับ ไปเดินชมทุ่งนาที่นั่น เช้าวันที่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเริ่มขับรถจากอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จากแยกแม่มาลัยไปที่อำเภอปายไปสำนักสงฆ์ห้วยคายคีรี ไปตามถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า ครับ เขาบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับ ถ้าถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยระยะทาง สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ไปถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวนโค้งถึงเอ่อ สองพัน กว่าโค้งทีเดียวผมก็ไม่ได้นั่งนับหรอกครับ ก็ ขับรถถนนสวยงาม เขาบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นที่ใฝ่ฝันของนักขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ล่ะครับ เพราะว่าจะได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เอาเป็นว่าบรรยากาศยามเช้าที่ขับรถไประหว่างแม่ริมไป เอ่ออำเภอปายเนี่ยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็ถนนก็ยังไม่โค้งมากนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นที่ราบสูงเป็นเนินๆ แต่ไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็เป็นช่วงที่จากอำเภอปายไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยช่วงนี้จะโค้งเยอะแล้วก็ไต่เขาขึ้นสูง เอาเป็นว่าช่วงนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ทิวทัศน์สวยงามยามเช้าครับ ขับรถชมถนนไปด้วยกันเลยครับ สองข้างทางก็มีเงาะนะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีเงาะขายด้วยนะครับ เงาะที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะออกช้ากว่าเงาะจันทบุรี เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาส เงาะที่เชียงใหม่เขาก็อร่อยมากเลยทีเดียวครับเป็นเงาะที่มีชื่อเสียงของภาคเหนือทีเดียว ตรงนี้ก็เร่งสปีดนิดนะครับ ให้มันเร็วขึ้นจะเห็นว่าถนนมันโค้งไปโค้งมา แต่มันก็ไม่ได้โค้งมากหรอกครับ ครับนี่พระอาทิตย์ยามสายขึ้นแสงสวยงามสองข้างทาง เมื่อไต่ขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเจอเมฆหมอกละครับอ่ะชมถนนไปด้วยกันก่อนนะครับ ช่วงนี้อย่าเบื่อซะก่อนนะครับ
มาท่วมพื้นโลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวาจวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปลาไหลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจจนวายชีวา รักตราจิตตรึง
ช่วงที่ผมไปเนี่ยนะครับก็เป็นวันที่ สิบหก กันยายน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใช่ฤดูท่องเที่ยวทำให้ถนนโล่งครับ แล้วก็ขับรถสบายวิวสองข้างเนี่ยสวยงามมาก ฟังเพลงไปด้วยกันนะครับ เพลงเพราะวิวสวยครับ ทำให้นึกถึงเพลงจวบฟ้าดิน เพลงนี้เขาบอกว่าจะรักเธอจนจวบฟ้าดินสลายเป็นพระนิพนธ์ในพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริจักรพันธ์ครับ
จวบจนฟ้าดินสลายรักไม่คลายไม่กลายเป็นอื่นจวบจนน้ำมาท่วมพื้นโลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวาจวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปลาไหลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจจนวายชีวา รักตราจิตตรึง
มอบดวงใจจนวายชีวา รักตราจิตตรึงครับ ก็คนขับร้องเพลงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนละครับ ผมเองครับ Anan kemthong บันทึกเสียงเพลงนี้ไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เป็นสิบ สิบปีมาแล้วล่ะครับ แต่เพลงเนี่ยแต่เพลงนี้ก็แต่งมานานแล้วครับ เป็นร้อยปีแล้วมั้งครับ อ่ะ ชมวิวกันต่อครับ เมื่อขับรถสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แสงก็จะเริ่มหายไปแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมาเจอหมอกแทนแล้วครับ เมฆหมอก ซึ่งมันเป็นบรรยากาศเดือนกันยายนเนี่ยก็ เออมีหมอกตกด้วยนะครับ ก็เมืองแม่ฮ่องสอนเขาจึงนับว่าเป็นเมืองสามหมอกก็คือมีหมอกทุกฤดูแล้วครับ ไม่ว่าฤดูร้อนฤดูฝนหรือฤดูหนาว ก็จะเจอแต่หมอก เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีสามฤดู เอ่อที่อื่นเขาก็มีฤดูร้อนร้อนมาก แล้วก็ร้อนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสามฤดูเนี่ยที่อื่นเขาก็จะไม่มีหมอกแล้วครับ แต่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะมีหมอกทั้งสามฤดูจึงได้ขึ้นชื่อว่าเมืองสามหมอกครับ ช่วงแรกๆเนี่ยครับเราก็อดตื่นเต้นกับวิวทิวทัศน์โค้งแล้วก็หมอกมากเลยนะครับ แต่เมื่อขับรถไปนานๆเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเวียนหัว ภาษาเหนือเขาก็เรียกว่ามันเมาหัวนะครับ มันเริ่มปวดหัว เขาจึงมีจุดชมวิวเพื่อให้จอดอ้วก เขาบอกว่าเป็นจุดพักอ้วกเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ถึงกับอ้วกหรอกครับ เพราะว่าก็ผ่านการเดินทางมาเยอะ การเดินทางมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เคยขับรถมาที่แม่ฮ่องสอนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก แต่ผมไม่ได้ขับเองหรอกครับ ผมให้คุณตะวันเป็นคนขับ แล้วผมก็นั่งถ่ายวิวทิวทัศน์ที่มันสวยงาม จริงๆก็ไม่ตั้งใจจะลงหรอกครับ แต่ว่ามันวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครั้งหนึ่งในชีวิต ผมก็ถือโอกาสเอามาลงให้ชมนะครับ ถ้าใครเบื่อก็ตัดข้ามไปเลยนะครับ ผมจะบันทึกเอาไว้ดูเอง สองข้างทางก็มีแต่ป่าเขาโค้งแล้วก็หมอกครับ ยังเห็นหมอกจางๆ มันเป็นภาพที่สวยงามครับ ก็เริ่มหิวอาหารเช้าแล้วล่ะครับ เราก็พยายามมองซ้ายขวาว่าจะมีร้านอาหารตรงไหนบ้างให้เราได้นั่งกินกาแฟ ทีแรกตั้งใจว่าจะกินมาจากเชียงใหม่ แต่ว่าเอ๊ะเราลงไปกินกลางทาง แต่ว่าก็ต้องผิดหวังละครับ เพราะว่าช่วงระหว่างทางมีแต่ป่าเขาโค้งถนน แต่ว่า กินวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอิ่มไปเลยล่ะครับ แต่ว่าอิ่มยังไงก็สู้ข้าวไม่ได้ครับ
เจอแล้วร้านอาหาร แต่ว่าไม่รู้จะมีป่ะ มีอาหารขายป่ะ ไม่มีอาหารก็ซื้ออย่างอื่นกินนะ โอเค ครับ
ร้านนี้บรรยากาศดีชื่อสุพินกาแฟสด ร้านเดียวกันป่ะครับ นั่งได้ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อมีอาหารหลายอย่างอะ ร้านสุพินครับ ถือโอกาสโฆษณาให้เขาเลย
เอาอาหารด่วนๆนะข้าวผัดข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เอาข้าวผัดกะเพราไข่ดาวง่ายๆ สองจานเลย มีกาแฟชงใช่ไหมครับ
กาแฟสดค่ะ
เอากาแฟสดเอามาตะวันเอาไหม เอากาแฟสดมาสองแก้ว ที่เข้าเขตอำเภอปายแล้ว ทางก็โค้งไปโค้งมาแล้วก็หมอกก็เยอะ นะครับ แล้วก็ขับยาก เขาบอกว่ามีกี่กี่พันโค้งนะครับ
เจ็ดร้อยสามสิบสองโค้ง
เจ็ดร้อยเหรอเจ็ดร้อยสามสิบสองโค้ง
แต่ละที่ข้อมูลก็ไม่ตรงกันนะครับว่ามันมีกี่โค้งกันแน่
โค้งเยอะมาก
เพราะว่าเขาจะนับโค้งไหนโค้งเล็กๆนี่ก็นับหนึ่งโค้งใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็แปดโมงสิบห้านาที แต่ว่าหมอกเยอะ
เวลาที่ถ่ายขณะนี้ก็แปดโมงสิบห้านาทีนะครับ หมอกก็ยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพอสายหน่อยหมอกก็จะจางหายไป เจอท้องฟ้าที่สดใสแทนนี่ไงครับ
ขึ้นมาสูงแล้วอะ นี่เราเพิ่งเห็นร่องรอยไฟป่าแล้วเนี่ย สนสามใบตายหมดเลย ขึ้นมาตอนนี้ไม่ไม่ไม่มีเมฆแล้วไม่มีหมอกแล้ว ขึ้นมาข้างบนแล้ว มองเห็นเมฆ ทางก็ยังโค้งไปโค้งมาอยู่เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่ละช่วงของการเดินทางก็จะมีจุดพักรถให้ได้แวะพักเหนื่อยพักขา แล้วก็พักความเครียดนะครับ แล้วก็มาดูวิว ซึ่งจุดชมวิวก็จะมีอยู่ตลอดเป็นระยะระยะ ก็แวะชมวิวเป็นภาพที่สวยงามท่ามกลางป่าเขา แม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ทีเดียวนะครับ มีหลักฐานก็คือที่ถ้ำผีแมน อำเภอปางมะผ้า เอ่อซึ่งเราจะก็จะผ่านอำเภอปางมะผ้านะครับ เป็นโรงไม้เก่าแก่อายุเอ่อเป็น สี่พันห้าร้อยปีจนถึงเจ็ดพัน
แต่มันเยอะอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยมีรถนั่นเนี่ย
ปีทีเดียวนะครับ ถ้ำนี้เขาบอกว่าจะมีโรงไม้
ก็ต้องต้องขับไปสวนไปสวนมา มีจุดแหกโค้งเอาง่ายๆ
ที่เขาขุดจากไม้ทั้งต้น
เมื่อกี้เห็นเด็กนักเรียนแหกโค้งไป
มาทำเป็นโลงศพแล้วก็บรรจุร่างมนุษย์เขาพบซากมนุษย์แล้วก็ซากพืช
โค้งนะ ผมก็ตีเลย
ซากเครื่องประดับด้วยนะครับ
ไม่น้ำตาลสิบห้า
ที่อำเภอปางมะผ้า แต่ว่าผมก็ไม่ได้แวะชมหรอกครับ
แหกโค้งเลย
ถ้ำผีแมนฟังชื่อก็น่ากลัวแล้วว่า แต่ว่าเป็นหลักฐานทางนักโบราณคดีเขาถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญมากเกี่ยวกับ
เข้าในป่าสนสามใบ
ความเป็นอยู่ของมนุษยชาติก่อนสมัย ก่อนประวัติศาสตร์สมัยยุคหินโน่นนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปแวะชมได้ที่ถ้ำผีแมนอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อย่ามา
ขับรถต่อไปเรื่อยๆล่ะครับ
ไม่ใช่ป่าธรรมชาตินะ
จะไป ถึงเมืองปายก่อน ซึ่งเมืองปายเนี่ยถือว่าเป็นหน้าด่านของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไม่ทราบนะ น่าจะเป็นป่าธรรมชาตินะ
เอ่อ
อืม
ถนนสวยๆแบบนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า
เยอะหนาแน่น
นักบิ๊กไบค์เนี่ยก็จะมาชอบขับ แต่ว่า ถ้าช่วงรถเยอะๆก็คงไม่ค่อยที่จะ ดู ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูถนนมันก็แค่สองเลน แต่ว่า ช่วงที่ผมไปเนี่ยถนนมันว่างครับ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ
ขี้เหล็กเทศ ออกดอกอยู่คงไอ้ขี้เหล็กเทศเขาปลูกแน่ๆอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ขี้เหล็กพื้นเมือง พอขึ้นมาโอ้ย โอ้ยนี่คือรถมันสวนมาพอดี พอขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันฟ้ามันก็ใสแล้วนะมันไม่ไม่มีหมอกไม่โอ้ย แหมรถพ่วงเนี่ยแกก็วิ่งเร็วเกินนะ
เจ้าถิ่นนะ
โอ้
ไม่ชำนาญทาง
แหกโค้งขึ้นมาทำไง
ขนาดรถไม่เยอะเนี่ยครับเราก็ยังได้เสียวเป็นระยะระยะเวลารถบรรทุกสวนกลับมาเราก็กลัวเขาจะแหกโค้งมาละครับอันนี้ก็มาที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับก็สวยงามทีเดียวครับ
จุดชมชมวิวนะครับ ยางเราก็ดังเอียดๆนะ ยางใหม่หรือยางเก่าเนี่ยลืมไปละ
ขับรถถนนเส้นนี้ควรจะต้องตรวจสอบยางเบรกให้ดีทีเดียวนะครับ
ยางใหม่แล้ว ดินถล่มเป็นช่วงๆนะ
ก็ยังได้พบเห็นแผ่นดินถล่มจากภูเขาลงมาบนถนนนะครับก้อนหินก็มีครับ เมื่อเข้าเขตอำเภอปายแล้วครับจุดหนึ่งที่ต้องจอดแวะ
ตกใจทุกทีที่มีรถสวน สวนมา
ชมก็คือสะพานประวัติศาสตร์ข้ามแม่น้ำปายครับ
แม่น้ำปายเขาบอกว่ามีสะพานประวัติศาสตร์ สะพานประวัติศาสตร์ เมืองปาย เป็นเมืองสำคัญในล้านนาราชวงศ์สมัยมังรายซึ่งมีมีเมืองเชียงใหม่เป็นศูนย์กลาง มีคนเมืองไทยยวนไทยใหญ่ปากยอกะเหรี่ยง อ๋อ คือเป็นสะพานที่
สะพานนี้สร้างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยทหารญี่ปุ่นเพื่อลำเลียง สัมภาวุธและก็อาหารไปรบอย่างประเทศพม่าครับในอดีตเป็นสะพานไม้แต่ถูกเผาทิ้งหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองและถูกสร้างขึ้นใหม่นะครับ
State Steel Products Company ยู เอส เอ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ก็ ร้อย หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตอนนี้มันสองศูนย์สองศูนย์นะเท่าไหร่ล่ะ เกือบร้อยปี แม่น้ำปายขุ่นคลักเลย ไหนเขาว่ามันเป็นสะพานประวัติศาสตร์อะไรตะวันอ่านยัง
เดิมสะพานแห่งนี้ก็คือสะพานนวรัตน์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ถูกรื้อย้าย
สะพานจราจรปกติแต่ว่าสร้างมานาน
จากสะพานนวรัตน์มาสร้างที่ข้ามแม่น้ำปายที่อำเภอปายประตูสู่แม่ฮ่องสอนแทนครับ
มาสร้างจากเหล็กสหรัฐ สะพานรถยนต์ข้ามนะไม่ใช่สะพานรถไฟข้าม
ลำน้ำปายช่วงนี้ก็ขุ่นครักเลยล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่ผ่านจะเข้าสู่อำเภอปายต้องแวะจอดถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันละครับสะพานประวัติศาสตร์ครับที่ราบแถบอำเภอปายเนี่ยก็จะมีทุ่งนาที่สวยงามมากเลยนะครับ
เข้าเขตอำเภอปายแล้วเราก็มาเจอทุ่งนาสวยๆเนี่ย
อดเสียไม่ได้ที่จะต้องแวะจอดถ่ายทุ่งนาที่สวยงามแบบนี้เขียวขจีไปด้วยพื้นนาผืนข้าวแล้วก็ขุนเขาเมฆที่สวยงามก่อนเข้าสู่ปายครับแล้วก็ก่อนถึงสำนักสงฆ์แพมบกห้วยทรายคีรีครับ
ตรงนี้ก็มี น้ำตกที่เราเห็น
ถึงสำนักสงฆ์แล้วครับ
หอพระอาจารย์อยู่นี่
เราไปชมต่อกันในคลิปหน้านะครับ
โอ้นี่ปลูกดอก
ขอบคุณมากครับ นี่คือทุ่งนาที่สวยงาม เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นเมืองสามหมอก เป็นเมืองที่อยู่ตะวันตกสุดของประเทศไทยตรงเส้นแวงที่อำเภอแม่เสรียง ถ้าตะวันออกสุดก็ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีล่ะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาจนจบครับ ผม Anan kemthong ครับ สวัสดีครับ